คนเดียวกันสาวข้างกายของหนุ่มกะลา ต้องบอกว่าเคยทำอเล็กธีรเดชโดนด่ามาแล้วค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเธอคนนี้หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ เรื่องราวนี้หนุ่มกะลาและจูนภรรยาล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตไปขุดคลิปวีรกรรมค่ะ ซึ่งก็เป็นวีรกรรมที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าเธอนั้นเป็นคนเดียวกันกับคนที่วิ่งเข้าไปหาอเล็กธีรเดชเพื่อขอจับมือแต่หนุ่มนั้นได้ปฏิเสธ เพราะมือกำลังเปียกเพิ่งจะออกจากห้องน้ำ จากนั้นก็ได้นำคลิปไปโพสต์จนทำให้อเล็กนั้นโดนด่ายับค่ะ ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้นะคะได้เผยเอาไว้เขียนว่าเผื่อใครยังไม่รู้ผู้หญิงคนนี้แหละคือคนเดียวกันกับที่ไปขอจับมืออเล็ก และไม่ได้จับเพราะว่าเขาจะเพิ่งออกจากห้องน้ำมาแก นางก็เลยเอาคลิปไปลงให้คนด่า เขาก็เลยกลายเป็นข่าว ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว แฮชแท็ก หนุ่มกะลา ขณะที่คนอื่นๆเข้าไปรีทวิตบอกว่าผู้หญิงคนนี้เหรอขอจับมือดารามาแล้วหลายคนมาก และทำแบบนี้เหมือนกับเป็นซาแซงหรือชอบทำมาแบบว่าในรูปแบบแฟนคลับน่ากลัวเหมือนพยายามเข้าใกล้ชิดผู้ที่มีชื่อเสียง ถ้ามีโอกาสรวบใครได้ก็เอา นางถ่ายคลิปแบบนี้แหละ จับมือหลายคน มีบอยปกรณ์ด้วยนะ เห็นนางขอจับมือดาราหลายคนมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ